สวัสดีครับ เบิ่งบรรยากาศครับเลาะหนองมื้อนี้นะครับ อยู่ข้างหนองนะครับ
นี่มันบ่ออก
ฮะ
มันบ่ออก
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงของบรรยากาศตอนเช้าๆครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับ รีวิวครับ กระท่อมน้อยนะครับ กลางสระน้ำนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ ตอนนี้ผมอยู่บนกระท่อมอยู่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรอบๆของหนองก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง ย่างลงไปเบิ่งอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรอบๆของหนองน้ำก่อนนะครับ อ้าวนะครับ เบิ่งครับ สุดลูกหูลูกตาครับ อันนี้เป็นหนองน้ำประมาณนะครับ ความ กว้างประมาณ300 เมตร 200 เมตรนะครับ 250 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ สูงๆนะครับ สุดๆนะครับ จะเป็น กกกล้วยนะครับผม กกกล้วยเป็นพันธุ์ ต่างๆนะครับ เป็น รีวิวนะครับ รีวิว กระท่อมน้อยกลางนานะครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของ นานะครับ เป็นส่วนกลางเนาะนะครับ อันนี้เป็นรอบๆนะครับ รอบๆเนาะนะครับ บรรยากาศ สวยๆนะครับ นะครับ ใต้น้องนี่ก็จะเป็น ผักตบชวานะครับ เป็นผักแหนนะครับ เป็นผักแหนเป็น วัชพืชนะครับ ที่อยู่ใกล้น้ำนะกินได้นะครับนี่ยอดมันกินได้นะครับ เอาไปกินกับตำบักหุ่งนะครับ เอาไปกินกับ แกงหน่อไม้นะครับเอาไปกินกับหมกหน่อไม้ได้สบายนะครับ ตัวนี้เลี้ยงปลานำนะครับนี่นะครับ เลี้ยงปลาพร้อมนะครับ นะครับ อันนี้เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่ครับต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ นะครับ เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมเพิ่งซื้อมาปลูกนะครับ เลาะตามหนองนะครับเลาะตามหนอง นะครับ นี่ก็เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับนี่ก็ต้นมะพร้าวน้ำหอม นะครับ ไปนะครับพาพี่น้องไปเบิ่งอีกครับ เลาะสวนครับเป็น รีวิวครับรีวิวกระท่อมน้อยนะครับกลางนานะครับ นี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับพี่น้อง นะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอม นี่นะครับ กกใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นกกกระโดนครับ นี่ครับกกกระโดนครับ ไปครับให้พี่น้องไปเบิ่งอีกครับ นี่ครับ กระท่อมน้อยกลางน้ำครับรีวิวครับนี่ บรรยากาศข้างบนกับบรรยากาศข้างล่างก็สวยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปครับพาพี่น้องไปเบิ่งอีกครับ โอ้ยต้นหยังน้อนี่เนาะบาดนี้ คือใบใหญ่แท้เนาะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับนี่นะครับ สวยๆ บ่ฮู้ว่ากกหยังครับ อันนี้ต้นมะทันครับ กำลังใหญ่กำลังสิได้กินหมาก กำลังสิได้กินหมากครับ อันนี้ข่าป่าครับ นะครับข่าป่ากับกล้วย กกบักพร้าวน้ำหอมครับใหญ่ขึ้นมานี่จะเป็นสวนเลยนะครับ ใหญ่ขึ้นมานี่จะเป็นสวนเลยนะครับความหอม จะอยู่ข้างหนองน้ำครับเวลาตึกแหเวลาหาปลานะครับก็จะอยู่ห่ม นะครับจูดไฟเผาปลากินทั้งข้างนะครับ ข้างหนองน้ำนะครับ ตรงนั้นจะเป็นหม้องพักนะครับ กิน เหล้าหรือว่ากินหยังก็ว่ากันไปเนาะนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศรอบข้างนะครับ บรรยากาศรอบข้าง สระน้ำนะครับ มาเบิ่งอีกครับ กกกล้วยครับ ต้นกล้วย ต้นมักซิดาครับ เป็นหมากได้เด้อหั่น โอ้ยผู้ใดเก็บมากินเนาะ นี่ครับ มักซิดาครับ หลายหมากอยู่เนาะ เดี๋ยวเก็บไปกินจักหน่อยครับ กบม่วงครับ มองพันธุ์ครับมะม่วง3ฤดูนะครับ เดี๋ยวเก็บบักซีดามากินจักหน่อยนะครับ ไปนะครับ ก็จะเดินระบบน้ำมานำนะครับ นี่ครับก็จะมีระบบน้ำระบบก๊อกน้ำครับ ก็ส่วนมากจะปลูกกกล้วยครับเพราะว่ากกกล้วยนี่จะเป็นกกไม้ที่ เจริญเติบโตง่ายนะครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนี่เพิ่นจะงามนะครับงามเลยนะ เขียบครับโอ้ตะกี้แบบ หลายครับพี่น้องเขียบเนี่ย นะครับ เอานะครับถึงจุดนี้แล้วครับเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งจุดพอยต์ของงานนะฮะ ครับ สวยสดงดงามครับพี่น้องนะครับ รีวิวครับเป็นศาลากลางน้ำนะครับ มีหมากไม้หลายอย่างครับบ่ว่าสิเป็น กกกล้วยกก บักเขียบกก โอ้หมากไม้ครับ เดี๋ยวต่อไปสิเอากบมาเลี้ยงครับเอาปลาตอนนี้ปล่อยปลาลงแล้วนะครับประมาณ 1,000 ตัว นะครับ แต่ว่าสิเอาลงอีกอยู่จัก 2,000 ตัวนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเบิ่งไร่นาครับ นี่ครับ ไร่นา เบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านครับ หลายหม้องหลายบ่อนเนาะ บรรยากาศสดๆนะครับ ขนาดผมเบิ่งแล้วผมก็ยังคิดฮอดเลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเก็บ มักซิดาครับพี่น้องมักซิดา ฟิล์ม ฟิล์ม เอาครับเก็บมักซิดาครับ นี่ครับ บักสีดาครับ มันถืกฝนแล้วมันจะเน่าเนาะ ต้องเก็บตอนที่บ่ถืกฝนครับ ครับ อยากกินหยังก็เก็บกินได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเกษตร เกษตรพอเพียงครับ เกษตร อยากกินหยังก็เก็บกินได้เลยนะครับ นี่นะครับ สดๆ ครับ นะครับ สวยงามนะครับ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะนะครับ พี่น้องครับ เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรีวิวครับ รีวิวของการอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนนะครับ ว่าเป็นจั่งใดเนาะนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ช่วงตอนเช้าๆ อีหลีนะครับ ดวงอาทิตย์ยังบ่ทันขึ้นเลยนะครับ พี่น้องนะครับ จักเช้าบ่เช้าละเพิ่นว่านะครับ ดวงอาทิตย์ยังบ่ทันขึ้นครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เบิ่งสวนครับ รีวิวนะครับ รีวิวไฮ่นานะครับ รีวิวกระท่อมน้อยนะครับ กลางหนองนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเฮ็ดเกษตรนะครับ หรือว่าอยากจะเฮ็ดเนี่ยนะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ พี่น้อง ช่วงหน้าแล้งจะบรรยากาศดีแฮงครับ ร่มรื่นครับ ช่วงหน้าแล้งบรรยากาศดีแฮงครับ ร่มรื่นดีแฮงนะครับ นะครับ ช่วงหน้าแล้งนี่ได้การเลยนะครับ พี่น้อง เอานะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขและความเจริญนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ อีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะครับ หรือว่าเบิ่งบรรยากาศนะครับ ของเลาะท่งเลาะไฮ่เลาะนาครับ ของช่อง GP Channel นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ นำกันแล้วกันเนาะนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนครับ ที่ติดตามกันมานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะครับ พี่น้องครับ สุดเมืองฟ้ามีแต่ได้กับฝนครับ สุดเมืองคนนะครับ กินเหล้าเมาแล้วก็ฟ้อนครับ <laughs> เอาครับพี่น้อง สำหรับคืนนี้ครับ สวัสดีครับ